เรื่องราวจากพระคัมภีร์มอรมอน บทที่ ยี่สิบหก ผู้คนของแอมัน พวกบุตรของโมเสยาสอนพระเกียรติคุณแก่ชาวเลมัน ชาวเลมันนับพันๆคนกลับใจและเข้าร่วมกับศาสนจักร ชาวนีฟายที่เข้าร่วมกับศาสนจักรเรียกตนเองว่าชาวแอนไทนีฟายลีไฮ หรือผู้คนของแอมัน พวกเขาเป็นคนดีและทำงานหนัก ชาวเลมันที่ไม่ยอมกลับใจโกรธผู้คนของแอมันและเตรียมจะต่อสู้กับพวกเขา ผู้คนของแอมันรู้ว่าชาวเลมันที่ชั่วร้ายจะมาฆ่าพวกเขา แต่พวกเขาตัดสินใจว่าจะไม่ต่อสู้ พวกเขากลับใจแล้วจากการฆ่าฟัน พวกเขาพากันเอาดาบฝังลึกลงไปในแผ่นดินและสัญญากับพระผู้เป็นเจ้าว่าจะไม่มีวันฆ่าใครอีก เมื่อชาวเลมันที่ชั่วร้ายบุกเข้ามาและเริ่มสังหารพวกเขา พวกเขาทอดตัวลงกับพื้นดินและสวดอ้อนวอน เมื่อเห็นว่าผู้คนของแอมันไม่ยอมต่อสู้ ชาวเลมันที่ชั่วร้ายหลายคนจึงหยุดเข่นฆ่าพวกเขา ชาวเลมันเสียใจที่ตนเองฆ่าฟันผู้คนของแอมัน พวกเขาพากันทิ้งอาวุธและเข้าเป็นพวกเดียวกับผู้คนของแอมัน พวกเขาจะไม่สู้รบอีกต่อไป ชาวเลมันอีกเป็นจำนวนมากที่เข้ามาเข่นฆ่าผู้คนของแอมัน พวกเขายังคงไม่ยอมต่อสู้และมีอยู่หลายคนถูกฆ่า ด้วยความไม่ต้องการให้ผู้คนที่ท่านรักต้องล้มตาย แอมันสวดอ้อนวอนขอความช่วยเหลือ พระเจ้าทรงบอกแอมันให้พาผู้คนอพยพออกจากแผ่นดินนั้น ชาวนีฟายในเซลาเฮมลามอบแผ่นดินเจอซอนให้แอมันกับผู้คนของท่านและยังปกป้องพวกเขาด้วย พวกเขาเป็นมิตรต่อกัน